สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อเรื่องนะครับ การหาคำตอบของอสมการตั้งแต่ 2 อสมการขึ้นไปนะครับ ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนวิธีการหาคำตอบของอสมการไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นอสมการเดียวถูกไหมนะครับ ก็มีเครื่องหมายของอสมการเครื่องหมายเดียวนะครับ ทีนี้พอมันมีเครื่องหมายของอสมการมากกว่า 1 เครื่องหมายนะครับ หมายความว่าเราสามารถแยกอสมการออกเป็น หลาย ๆ อสมการได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนวิธีการหาคำตอบของอสมการ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีตั้งแต่ 2 อสมการขึ้นไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูหลักการก่อนนะครับ ว่าหลักการที่เราจะทำนั้นทำอย่างไรนะครับ หลักการนะครับก็เริ่มต้นนักเรียนก็คือ แก้อสมการแต่ละอสมการนะครับ มันมีกี่อสมการก็แล้วแต่นักเรียนก็แก้ของแต่ละอันนะครับ เสร็จแล้วนะครับคำตอบของอสมการเนี่ยนักเรียนจะต้องมาพิจารณาเนาะว่าคำตอบมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าคำตอบอสมการคือจำนวนที่แทนค่าลงไปในตัวแปรแล้วทำให้ทุกๆอสมการเป็นจริง แปลว่าสมมุติถ้ามันมี 2 อสมการนะครับ ค่า x นะครับ ค่าของตัวแปรที่ได้อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องแทนในอสมการที่ 1 ก็ต้องจริง แทนในอสมการที่ 2 ก็ต้องจริงนะครับ แปลว่า บางทีมันอาจจะมีตัวที่แทนแล้วจริงในสมการที่1เอ้ยโทษที แทนแล้วจริงในอสมการที่ 1 แต่อาจจะแทนแล้วไม่จริงในอสมการที่ 2 ก็เป็นได้ เพราะนั้นแปลว่าคำตอบแต่ละคำตอบเนี่ยต้องเอามาทำไมครับ intersect กันนะครับ นักเรียนเรียนเรื่องเซตแล้วเนาะนะครับ นั้นแปลว่าเราต้องเอาคำตอบที่ได้ในแต่ละอสมการมา intersect กันนะครับ แล้วก็ดูว่าคำตอบที่นะครับ เป็น intersect ก็คือส่วนร่วมถูกไหมนะครับ ก็แปลว่าตัวคำตอบนั้นนะครับ จะแทนเข้าไปในอสมการที่ 1 ก็ต้องจริง อสมการที่ 2 ก็จริง อสมการที่ 3 4 5 6 7 ก็ต้องจริงหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูตัวอย่างเราจะเข้าใจมากขึ้นเนาะนะครับนักเรียน เอามาดูตัวอย่างที่1นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับอ่ะ อันนี้มี 2 อสมการถูกไหมนะครับ x ลบ4น้อยกว่า 3 ปกติถ้า x ลบ4น้อยกว่า3เนี่ยนักเรียนนึกในใจเลย x ก็น้อยกว่าอะไร น้อยกว่า 7 นักเรียนก็ตอบเลยถูกไหม x น้อยกว่า 7 ใช่ไหมครับ แต่เผอิญมันมี 2 อสมการใช่ไหมครับ มันมีคำว่าและนะครับ แปลว่ามันมีอีก1อสมการ 3x มันมากกว่าลบ6นะครับ นักเรียนก็แก้ด้านซ้ายด้านขวาเนาะ ด้านซ้ายตะกี้นักเรียนได้ x น้อยกว่า 7 ใช่ไหม ด้านขวาเนี่ยก็ได้ x มากกว่าอะไรลบ2นะครับ แปลว่านักเรียนจะได้2คำตอบของแต่ละอสมการถูกไหม แต่อย่าลืมว่า x ที่นักเรียนเห็นเนี่ยในอสมการที่ 1 ในอสมการที่ 2 ใน x ลบ4น้อยกว่า 3 กับใน 3x มากกว่าลบ6เนี่ย x ที่นักเรียนเห็นตรงนี้มันก็คือ x ตัวเดียวกัน x ตัวนี้กับ x ตัวนี้คือตัวเดียวกัน เพราะนั้นแปลว่า x ทำไมครับ เวลา แทนค่าลงไปก็ต้องแทนเข้าไปในทั้ง2อสมการ แล้วต้องทำให้2อสมการนั้นเป็นจริงนะครับ เพราะนั้นเวลาเรียนได้คำตอบดูนะครับ x น้อยกว่า 7 อีกอันหนึ่ง x มากกว่าลบ2น้อยกว่า 7 คืออะไรบ้างเรียน เช่น 6 5 4 3 หรือจะเป็นทศนิยมอะไรก็ได้เพราะมันเป็นจำนวนจริงถูกไหมนะครับแต่ x ต้องมากกว่าลบ2แปลว่าถ้าเกิดสมมติมันน้อยกว่า7เนาะสมมติครูบอกว่าเป็นลบ100ลบ100ก็น้อยกว่า7ถูกไหมแทนแล้วมันทำไมครับจริงในอสมการแรกอสมการซ้ายมือจริงแต่ลบ100เป็นยังไงมันมากกว่าลบ2ไหมไม่นะครับแปลว่าแทนอสมการที่2ก็ไม่จริงแปลว่าไม่ใช่ทุกๆคำตอบที่ได้จากอสมการที่1แล้วจะบอกว่าเฮ้ยมันใช่คำตอบไม่ใช่นะครับมันจะมีแค่บางส่วนของอสมการที่1กับบางส่วนของอสมการที่2นะครับแต่ว่าไอ้บางส่วนที่ครูพูดถึงนั้นต้องเป็นคำตอบอะไรคำตอบเดียวกันเพราะนั้นแปลว่านักเรียนเอาคำตอบมาทำไมครับมา intersect กันนะครับวิธีการที่จะ intersect ก็ดูง่ายๆก็คือถ้านักเรียนดูออกนะครับอย่างครูดูออกครูก็จะบอกว่าอะไรครับเฮ้ย x มันน้อยกว่า7ใช่ไหมครับในขณะเดียวกัน x มันต้องทำไมครับมากกว่าลบ2เพราะนั้นครูก็เขียนคำตอบของอสมการครูได้อย่างนี้ นะครับ x น้อยกว่า7ในขณะเดียวกัน x มันต้องมากกว่าลบ2นะครับเพราะนั้นแปลว่า x จะมีค่าระหว่างอะไรครับลบ2กับ7นะครับอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนดูไม่ออกนักเรียนก็สามารถทำไมครับ ที่ครูเคยสอนการเขียนกราฟใช่ไหมครับนักเรียนก็เขียนกราฟของแต่ละ คำตอบของอสมการมาแล้วก็พิจารณาส่วนร่วมนะครับ ส่วนที่ intersect กัน อ่ะนะครับดูนะครับมันมีเลขอะไรครับลบ2กับ7ครูก็เอาเลขลบ2มาใส่ที่เส้นจำนวนเอาเลข7มาใส่ที่เส้นจำนวนนะครับลบ2แน่นอนมันน้อยกว่าก็ต้องอยู่ซ้ายมือ7ก็ต้องอยู่ทำไมขวามือนะครับแล้วนักเรียนก็ดูเนาะนะครับ x น้อยกว่า7คือตรงไหน นะครับ x มากกว่าลบ2คือตรงไหนอ่ะดู x มากกว่าลบ2ก่อนมากกว่าลบ2ก็คือต้องจุดโปร่งที่ลบ2แล้วชี้ไปทางขวาอันนี้คือ x มากกว่าลบ2ถูกไหมอันนี้คืออันนี้ ใช่ไหมครับ ส่วน x น้อยกว่า7ก็คืออันนี้ ถูกไหม x น้อยกว่า7คืออันนี้ ขออภัยพอเขียนอย่างนี้แล้วมันก็ เดี๋ยวนะ ปึ๊บหนึ่งอ่ะอันนี้คือเส้นนี้นะครูขออนุญาต ต่อมาแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้คือตรงนี้นะครับคือเส้นนี้ นะครับ อีกอันนึงนะครับ x น้อยกว่า7ก็คือเส้นนี้ นะครับน้อยกว่า7ก็คือโปร่งที่7เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับทีนี้ส่วนร่วมที่ครูพูดถึงก็คือส่วนตรงนี้นั่นเอง ถ้าเกิดตรงนี้ ถ้าเกิดนักเรียนพิจารณาตรงที่อื่นนะครับที่ x น้อยกว่าลบ2แต่มันอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณนี้นะครับมันก็จะแทนในสมการที่ x น้อยกว่า7อะจริงแต่ไปแทนอีกอันนึงมันจะไม่จริงเพราะนั้นแปลว่าเวลาพิจารณา คำตอบนี่ก็ต้องพิจารณาส่วนที่มันร่วมกันตรงนี้นะครับเพราะมันเป็น x เดียวกัน x ที่เกิดขึ้นพร้อมกันถูกไหมแปลว่าคำตอบมันก็ต้องอยู่ตรงนี้นักเรียนก็ระบายคำตอบตรงนี้นะครับ นะทีนี้ คำตอบนี้คืออะไรนะครับลบ2ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าลบ2อยู่บนเส้นบนแต่ไม่อยู่บนเส้นล่าง7ได้ไหม7อยู่บนเส้นล่างแต่ไม่อยู่บนเส้นบนเพราะนั้นแปลว่าคำตอบที่นักเรียนได้ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ x ก็มีค่าอยู่ระหว่างลบ2กับ7ค่าอะไรก็ได้ที่ขอให้อยู่ระหว่างลบ2กับ7ก็จะจริงทั้ง2อสมการนะครับแค่นั้นเองนะครับคำตอบสมการคือช่วงเปิดลบ2กับ7นะครับ อันนี้นะอันนี้เขียนเป็นรูปในประโยคสัญลักษณ์เนาะถ้าเขียนเป็นรูปช่วงคำตอบก็จะเขียนแบบนี้ช่วงเปิดลบ2 7แบบนี้นะครับบนกับล่างความหมายเดียวกันข้างบนคือประโยคสัญลักษณ์ข้างล่างคือช่วงคำตอบ นะครับ โอเคไหมเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดอันนี้กันนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะคนที่อยู่ที่บ้านนะครับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับเดี๋ยว พอนักเรียนมีโอกาสมาโรงเรียนนักเรียนก็เอาสมุดมาส่งครูนะครับนะแต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นนักเรียนยังไม่ได้มาครูอาจจะให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ส่งมาเป็นไฟล์ส่งผ่านอีเมลเนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับครูตรวจย้อนหลังให้ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนถ้านักเรียนมาโรงเรียนแล้วครูจะตรวจให้นะครับเพราะว่าครูให้คะแนนเพื่อนไปแล้วในห้องนะครับนะเพื่อนเขาจะทำแบบฝึกหัดไป8ข้อนะครับครูเพื่อนก็ส่งในห้องกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะตะกี้ขอโทษอันนี้ครูยังไม่ได้เห็นเนาะพอสีแดง2เส้นนะครับพอ intersect กันปุ๊บก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับนะอันนี้คือเส้นสีเขียวเส้นที่ intersect ระหว่างเส้นบนสีแดงกับเส้นล่างสีแดงนะครับก็จะเป็นช่วงเปิดลบ2 7นะครับเอาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ อย่างที่2คืออันนี้ครับนักเรียน เห็นไหม นะครับตะกี้ต่างกับประโยคต่างกับโจทย์ข้อตะกี้เนาะข้อตะกี้คืออะไรครับแยกให้เห็นเลยอสมการมีอะไรบ้างนะครับ ซ้ายมือคืออะไรขวามือคืออะไรแต่นี้ไม่แยกมาให้เขียนมาเป็น2เครื่องหมายเขียนรวดเดียวแบบนี้เลยนะครับเพราะนั้นหน้าที่ของนักเรียนคือนักเรียนก็แยกเองนะครับเวลาแยกยังไงนะครับอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเครื่องหมายอสมการ1อันเราเรียกว่าอสมการ1อสมการละ20ลบ 2x มันมีค่ามากกว่า 2x บวก4อันนี้คือ1อสมการนะครับอีก1อสมการคืออะไร ก็คืออันนี้นั่นเอง 2x บวก4ทำไมครับมากกว่าอะไร1ลบ x นะครับเปรียบเสมือนเรามี2อสมการอ่ะเรามี 2x บวก4เป็นตัวกลางถูกไหมนะครับเราบอกว่า 2x บวก4มันน้อยกว่า20ลบ 2x ในขณะเดียวกันมันก็มากกว่า1ลบ x อย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเรามาเขียนเราก็เลยมาเขียนรวมเป็นประโยคเรียงกันแบบนี้เรียงจากน้อยมากไปน้อยอย่างเงี้ยนะครับ20ลบ 2x ก็ต้องมากกว่า 2x บวก4ในขณะเดียวกัน 2x บวก4ก็ต้องมากกว่า1ลบ x เพราะฉะนั้นไอ้20ลบ 2x ก็ต้องมากกว่า1ลบ x อยู่แล้วเพราะนั้นก็คือเขียนเรียงกันจากมากไปน้อยได้แบบนี้เครื่องหมายอสมการก็เลยปรากฏเป็นแบบนี้นะครับเป็น2อสมการเหมือนเวลาที่เราบอกว่ามี x ตะเกีย x มากกว่าอะไรนะลบ2แต่น้อยกว่า7ใช่ป่ะมันก็เกิดจากอันนี้1อสมการ x มากกว่าลบ2อีกอันหนึ่ง x น้อยกว่า7อย่างนี้ก็เรียกว่า2อสมการนะครับแต่เพียงแต่เอามาเขียนรวมกันนะครับเพราะนั้นนักเรียนหน้าที่ของนักเรียนก็คือแยกอสมการออกมานะครับว่าอสมการประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับข้อที่แล้วไม่ได้แยกเพราะว่าเขาแยกให้มาแล้วแต่ข้อนี้คือนักเรียนต้องทำไมครับแยกเองนะครับเพราะฉะนั้นครูก็แยกได้เนาะ20ลบ 2x ก็ต้องมากกว่า 2x บวก4ถูกไหมอันนี้คือ1อัน อ่ะอีกหนึ่งคืออีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันคืออันนี้นะครับ ใช้คำว่าและนะครับ เพราะว่า ห้ามใช้คำว่าหรือนะ ใช้คำว่าและ เพราะว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันถูกไหม นะครับ เป็นเงื่อนไขทั้ง2เงื่อนไขนะครับ20ลบ 2x ต้องมากกว่า 2x บวก4ในขณะเดียวกันนะครับ 2x บวก4ก็ต้องมากกว่าอะไร1ลบ x นักเรียนจะได้แบบนี้ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็ใช้วิธีการแก้อสมการเหมือนเดิมแก้ใครแก้มันเนาะนะครับซ้ายกับขวาแก้ไปอ่ะครูแก้เนาะนะครับครูก็ไม่อยากเจอลบครูก็เอาลบ 2x เอาย้ายไปขวามือเป็นบวก 2x ก็เลยเป็น 4x นะครับไอ้4ครูก็ย้ายไปลบนะครับก็เป็น16มากกว่า 4x หรือนักเรียนเขียนได้ใหม่คืออะไร 4x น้อยกว่า16เพราะนั้น x ก็น้อยกว่าอะไรน้อยกว่า4ถูกไหม นะครับอ่ะฝั่งขวามือดูทำพร้อมกันเลยนะทำพร้อมกันเลย ครูย้ายมาเนาะลบ x ก็ย้ายมาบวก x เป็น 3x อย่างเงี้ยนะครับ4ย้ายไปลบก็เป็น1ลบ4ก็ได้ลบ3นะครับ ข้างซ้ายมือได้4มากกว่า x ถูกไหมเอา4หารตลอดนะครับเอา4ไปหารตลอดหารทั้งสองข้างอสมการเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนะครับครูเคยบอกแล้วเนาะว่าไม่เปลี่ยนเพราะว่า ตัวที่เอาไปหารเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนจริงบวกนะครับเพราะนั้นเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนะครับ ด้านขวามืออสมการเครื่องหมายของอสมการก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเอา3หารตลอดถูกไหมหารซ้ายหารขวานะครับ อย่างเงี้ย อันนี้เหมือนเอา4หารซ้าย4หารขวา4หารขวาอันนี้ก็3หารซ้าย3หารขวาตัวที่เราไปหารมันเป็นจำนวน จริงบวกนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกลับเครื่องหมายใดๆนะครับเพราะนั้นก็คือจะได้อะไรครับ x มากกว่าอะไร มากกว่าลบ1นะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บ x มากกว่าลบ1ในขณะเดียวกัน x ต้องน้อยกว่า4ใช่ไหมอันนี้คือคำตอบถูกไหมนะครับ4มากกว่า x หรือ x น้อยกว่า4มันคือทำไมครับคืออันเดียวกันนะครับอ่านจากขวาไปซ้ายก็อ่านจากซ้ายไปขวานะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ดูเนาะถ้าเรียนดูออกนักเรียนก็เขียนคำตอบได้เลยแต่ถ้าเกิดนักเรียนดูไม่ออกก็ต้องเขียนอะไรครับ เขียน เส้นจำนวนนะครับมาดูนะครับ มีลบ1กับมี4เนี่ยเขียนลบ1กับ4ไว้ที่เส้นจำนวนนะครับมากกว่าลบ1คืออะไร ก็วงกลมโปร่งที่ลบ1แล้วก็ไปทางขวาน้อยกว่า4คืออะไร นะครับวงกลมโปร่งที่4แล้วก็ไปทางซ้าย นะแปลว่าคำตอบนี้นะครับนักเรียนก็ intersect เหมือนเดิมคำตอบก็ต้องเป็นอะไรครับช่วงอะไร ช่วงเปิดลบ1 4แบบนี้ นะครับ ถูกไหมลบ1ไม่เอา4ก็ไม่เอาเพราะว่าลบ1อยู่บนเส้นบนแต่ไม่อยู่เส้นล่าง นะครับ4ก็อยู่บนเส้นล่างแต่ไม่อยู่เส้นบนที่เหลือที่ครูระบายแดงๆเห็นไหมคืออยู่ทั้ง2เส้นถูกไหมเพราะนั้นเป็นคำตอบร่วมกันนะเพราะนั้นคำตอบก็คืออันนี้ โอเคไหมครับ นะอันนี้ก็คือการหาคำตอบอสมการตั้งแต่2อสมการขึ้นไปนะครับคำตอบที่ได้ก็เป็นช่วงสีเขียวแบบนี้เห็นไหมนะครับ ก็เปิดที่-1แล้วก็เปิดที่4จำนวนจริงที่อยู่ระหว่าง-1กับ4นะครับอยู่ระหว่างนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียน แบบฝึกหัดนะครับครูมีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย3ข้อนะครับ ให้นักเรียนนะครับฝึกทำนะครับทำในห้องเลยนะครับแล้วก็ทำให้เสร็จในคาบนะครับแล้วก็ ส่งเนาะสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับนักเรียนก็ ทำนะครับแล้วถ้าอยากได้คำตอบเฉลยเช็คกับเพื่อนก็ได้นะครับที่ในห้องเรียนนะครับหรือนักเรียนจะทำไมครับ ไลน์มาให้ครูตรวจก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าทำนักเรียนเก็บไว้ที่สมุดก่อนแล้วถ้านักเรียนอย่างที่บอกถ้านักเรียนมาโรงเรียนครูจะตรวจให้นะครับแต่ระหว่างที่นักเรียนถ้านักเรียนทำไม่ได้นักเรียนก็ สอบถามครูทางไลน์ได้นะครับนะหรือว่าถามเพื่อนคุยกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยได้นะครับ โอเคนะครับแล้วถ้านักเรียนพร้อมเมื่อไหร่มาเรียนแล้วก็ ค่อยว่ากันแล้วครูก็จะตรวจย้อนหลังให้นะครับถ้ามันมีทั้งหมด3ข้อนะครับ ก็ เวลาก็น่าจะทำเสร็จทันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละข้อนะครับให้เรียนทำแบบนี้เนาะนะครับ อย่างข้อ1เนี่ยมันทำไมครับแยกอสมการให้แล้วแปลว่านักเรียนทำไมครับทำได้เลยนะครับทำได้เลยซ้ายกับขวาทำได้เลยแล้วก็เอาคำตอบมา intersect กันนะครับส่วนข้อ2เนี่ยนะครับนักเรียนก็แยกอสมการก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำนะครับหาคำตอบส่วนอันที่3ก็เหมือนกันนะครับแยกอสมการเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือ1อสมการ อันนี้ก็คืออีก1อสมการ ก็แยกแล้วก็ทำแล้วก็คำตอบมาพิจารณาเนาะนะครับลองทำดูนะครับแล้วก็เวลานักเรียน พิจารณาคำตอบนักเรียนก็เขียนกราฟนะครับ2เส้นแบบที่ครูเขียนนะครับแล้วก็พิจารณาช่วงคำตอบนะครับถ้าดูออกก็ไม่ต้องเขียนนะครับ นะแต่ว่าครูว่าการเขียนกราฟมันช่วยให้นักเรียนเห็นภาพได้ง่ายขึ้น นะครับว่าส่วนที่เป็นคำตอบคือส่วนที่ กราฟมันซ้อนทับกันนะครับถ้านักเรียนเลื่อนมานะครับ เลื่อนกราฟ2เส้นที่อยู่บนเส้นบนกับเส้นล่างเลื่อนมานะหนึ่งเลื่อนลงหนึ่งเลื่อนขึ้นเนี่ยพอเลื่อนมาทับกันปุ๊บไอ้ส่วนที่ทับกันนั่นแหละเป็นคำตอบของอสมการ ตั้งแต่2อสมการขึ้นไป นะครับ อ่ะโอเคนะครับทั้งหมดก็3ข้อนะครับ นักเรียนก็นะครับดูให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะครับอ่ะตั้งใจทำนะครับเด็กๆนะครับวันนี้ก็เท่านี้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยครูจะขึ้นเป็นโจทย์ปัญหานะครับนักเรียนนะครับพอนี้นักเรียนได้ปุ๊บแม่นปุ๊บนะครับก็เดี๋ยวโจทย์ปัญหาก็ ตรงโจทย์ปัญหาวิธีการแก้อสมการไม่ยากหรอกนะครับแต่ยากตรงเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ พิจารณาเงื่อนไขให้ครบนั่นเองนะครับต้องรอบคอบมากๆนะครับเพราะนั้นเรากำลังจะไปส่วนที่ยากที่สุดของบทนี้กันแล้วเนาะนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ทำอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งในคาบโอเคครับเด็กๆวันนี้เท่านี้นะครับเด็กๆสวัสดีครับ